แพรจาก Mitsu Republic นะคะโชว์รูมของเราจะตั้งอยู่ข้างๆมหาลัยกรุงเทพฝั่งตรงข้ามของเราจะเป็นเชียงกงรังสิตนะคะ วันนี้จะพามาดูรถกระบะ triton แคปเตี้ยที่แต่งชุดสเกิร์ตใส่ล้อแม็กขอบสิบแปดแต่งซิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรบ้าง ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท เป็นโลโก้ของ Triton Sport อ่าสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้จะมีสีแดง สีดำ สีโครเมียมให้กับลูกค้าเลือกกระจังหน้าสีดำอยู่แล้ว มากับตัวรถมาจากโรงงานก็คือจะดูดุดันมากยิ่งขึ้นเลยสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวของ Sport Rider ค่ะด้านข้างตัวนี้ใส่ล้อแม็กตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้อของ เอส เอส อาร์ นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหลายลายหลายแบบเป็นของ Vogue ที อี สามเจ็ด ซี อี ยี่สิบแปด หรือเป็นของ Lenso ก็คือมีให้กับลูกค้าเลือก ซีรีส์ยางลูกค้าจะเลือกตัว สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด คือค่อนข้างจะเต็มซุ้มนะคะ
เราแต่งกันศาสตร์ใส่กันศาสตร์
สปอยเลอร์เป็นสีดำภายในตัวนี้ของเราจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ผ้าตัวนี้คือค่อนข้างนุ่มนั่งสบายนะคะ จะไม่กินฝุ่น ก็จะเป็นแคปเปิดได้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เวลาขับก็คือนั่งสบายอ่าภายในของเราค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ เป็นสเกิร์ตด้านข้าง ที่แถมติดตั้งให้กับลูกค้าออกจากศูนย์เลย ส่วนด้านหลังตัวนี้ค่ะมันจะมีกันชนท้ายนะคะ แต่ว่าเราต้องเอากันชนท้ายออก เพราะว่าเราต้องเสริมชุดสเกิร์ตตัวนี้ไปค่ะอ่ะมันจะดูตัดกับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับรถกระบะ triton แคปเตี้ยตัวนี้นะ โปรโมชั่นของเรามีดาวเริ่มต้นเลยศูนย์บาท ลูกค้าเครดิตดีประวัติดี มีงบดาวประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ถึง ห้าถึงหกหมื่น สามารถบอกเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถคิดคำนวณแคมเปญดอกเบี้ยแจกให้กับลูกค้าได้เลย ถ้าท่านไหนสนใจนะคะทักหรือโทรมาพูดคุยปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ Mitsu Republic นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ